ดังนั้นทุกคนเนี่ยที่เกิดมาไม่มีใครไม่มีทุกอย่ทุกคนมีทุกหมดมีทุกมากหรือน้อยเท่านั้นพระศาสดาเห็นเลยว่าขณะจิตเดียวที่ไม่มีความทุกข์เลยเนี่ยไม่มีเลยสําหรับกุฎุชนในโลกเ่เว้นอราหันขีณนาศพเท่านั้นที่ไม่มีความทุกข์แม้ชั่วขณะจิต เรานั่งสมาธิเนี่ยเราลองนั่งสมาธิรู้ลหมหายใจเข้าออกเนี่ยนะยมว่ามีไหมสักครั้งหนึ่งที่ไม่มีสักขณะจิตที่ไม่คิดอกุศลหวหาไม่ได้เลยนะนั่งสิบครั้งก็มีสิครั้งนะนั่งร้อยครั้งก็มีร0อยครั้งใครสามารถที่ไม่คิดอกุศลได้เลยแม้เท่าปลายขนทราย ที่เข้าไปสัมผัสพระองค์เปรียบเทียบปลายขนสัตว์ในส่วนที่สุดไม่สัมผัสอกุศลเลยใครทำได้อย่างเนี้ยพระศาสดาจะพยากรว่าคนนั้นจะปรินิพานในปัจจุบันในอัตภาพเนี้ยก่อนตายปรินิพานแน่นอนเนี่ยพระองค์บอกวิธีไปแล้วดังนั้นถ้าเราอยากจะปรินิพานในปัจจุบันเนี่ยไม่ยากเลยอยู่ที่ความเพียร ทำยังไงให้จิตมันเป็นกุศลตลอด24ชั่วโมงทุกวินาทีทุกเซียววินาทีไม่สัมผัสอกุศลเลยปุ๊บเนี่ยยมปรินิพ่านแน่นอนตามการพยากรณ์ของพระศาสดาหรือกำลังมีความทุกข์แล้วอยากจะแก้ทุกข์ใช่ไหม,มเหมือนยัศกุลบุตรเนี่ยลูกคนรวยเกิดความทุกข์มากเดินเข้ามาในป่า บอกที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอมาเจอพระเจ้าพอดีพระเจ้าก็เลยตอบสวนไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องยัสสาก็เลยเอสนใจนะมาขอฟังธรรมะหน่อยเพราะว่าประสบความทุกข์ในชีวิตของตัวเองนะไม่มีวิธีแก